วันนี้มาปักเบ็ดนะครับ นี่ครับเบ็ดเรา สี่สิบหลังครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะปักให้ดูหลังแรกก่อนนะครับผม ไปกันเลย ลุย โอ้หุกขะ เดินยากนะครับ หลังแรกเอาตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับผม ทุ่งนานะครับ นี่ มันหมาดีดน้ำหน่อย โอเค นี่ครับ ทุ่งข้าว น้ำเต็มนาทุ่งนานะครับผม เดี๋ยวจะดักไปโซนนี้นะครับผม โซนนี้ โซนนี้ โซนนี้ไปนี่ครับ ครับ คืนนี้สองทุ่มมาเจอกันใหม่นะครับผม